โอ้โห ตื่นแต่เช้ามาไหนดูข่าวตอนเช้าสักหน่อยดีกว่า โอ้โห
ผู้
ข่าวอะไรวะเนี่ย
กอดมาอยู่กับช่องโครงกระดูกอ่านข่าว ข่าววันนี้เป็นข่าวที่ร้ายแรงมาก ตอนนี้ได้มีสัตว์ประหลาดเข้ามาในโลกของเรา โลกของเราได้เกิดการเปลี่ยนแปลงแล้ว เราต้องการคนที่มีความสามารถในการสู้กับสัตว์ประหลาดด่วนๆเลยตอนนี้สัตว์ประหลาดได้ยึดพื้นที่บ้านของเราหมดแล้ว ประกาศด่วนประกาศด่วนประกาศด่วน ต้องการคนที่มีความสามารถมากๆ ในการสู้กับสัตว์ประหลาดยักษ์ ต้องการด่วนเลย
เฮ้ย มันมีอะไรแบบนี้ด้วยเหรอวะเนี่ย นี่โลกของเรากำลังจะอวสานแล้วเหรอวะเนี่ยทุกคน ไม่นะโอ้โห อยู่ดีก็มีสัตว์ประหลาดจากต่างดาวมาบุกโลกเราเฉยเลยทุกคน แล้วเขาต้องการความสามารถเหรอทุกคน แล้วหมู่บ้านเรามันจะเป็นอะไรไหมเนี่ย หมู่บ้านเรามันมีหรือเปล่า เน่ง
ฮะ
นี่เห็นไอ้ผิดปกติแถวนี้หรือเปล่าวะ
ไม่อ่ะ
ใช่เหรอ ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคน คือตอนนี้ผมก็คิดว่าหมู่บ้านเราก็น่าจะเป็นอะไรสักอย่างหรือเปล่านะ
ใช่
เดี๋ยวไปตรวจสอบดีกว่าไหม
ไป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 ดูไปดูไปดูไปดู
โอ้โห โอ้ยหมู่บ้านของเราเราต้องรักษาไว้นะหนิงนะหมู่บ้านของเรานี่เป็นหมู่บ้านที่ดีกำลังจะกลายเป็นเมืองแล้วเนี่ย
ใช่
เอ๊ะมันมีอะไรแปลกๆหรือเปล่านะเฮ้ยเดี๋ยว
ไหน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 
ฮ่าฮ่าก่อนที่จะไปดูคลิปมีใครอยากจะได้ตังค์กินหนมหรือว่าตังค์เอาไปเติมเกมหรือเปล่าพี่มีแบบสำรวจง่ายๆมาสอบถามใช้เวลาไม่นานประมาณ1นาทีสำหรับคนที่ติดตามช่องพี่เท่านั้นคนที่ยังไม่ได้ติดตามอาจจะไม่ได้นะเว้ยอย่าลืมไปติดตามล่ะรางวัลก็จะมีประมาณนี้เลย500 ทรูวอลเล็ต2คน100 ทรูวอลเล็ต5คนแล้วก็50 ทรูวอลเล็ต10คนนะครับทุกคนโดยทีมงานจะคัดเลือก17คนที่ตั้งใจตอบคำถามเท่านั้นนะคำถามก็จะมีประมาณนี้เลยเดี๋ยวพี่ทำให้ดูนะคำถามแรกเขาถามว่าเพศคุณเพศอะไรเอาเพศชายไป1ทีส่วนอายุก็ผม25นะครับโอ้โหผมแก่ขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ยคำถามถัดมาปกติคุณชอบใช้แอปไหนในการโทรคุยกับเพื่อนระหว่างเล่นเกมก็จะมี Discord Line แล้วก็ Gaming Go นะครับทุกคนส่วนใครที่มีอื่นๆก็สามารถกดตรงนี้แล้วก็พิมพ์ได้นะครับทุกคนนะแบบ เฟซอย่างเงี้ยประมาณนี้นะครับผมดี แล้วก็ถัดไปได้เลยคำถามของเขาก็จะมีประมาณ10ข้อนะครับทุกคนฮันแน่อยากจะตอบแบบสอบถามแล้วสินะเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ตอบแบบสอบถามไว้ตรงนี้เลยนี่ข้างล่างคลิปเลยนะทุกคนระยะเวลาในการตอบแบบสอบถามเริ่มตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่5กันยานะครับส่วนรายชื่อผู้โชคดีพี่จะประกาศในชุมชนวันที่7กันยานะทุกคนใครที่อยากจะได้ตังค์ไปกินขนมก็อย่าลืมไปตอบกันนะครับเฮ้ยมันมีอะไรตรงนู้นนะทุกคนดูดิมันเป็นเหมือนบ้านยาวเลย
ไหนอ่ะ
มาดูมาดูมาดู
คืออะไรอ่ะไหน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 
เฮ้ยอะไรอ่ะหน้ามันเหมือนอุลตร้าแมนเลยทุกคนดูดิ
อุลตร้าแมนเหรอ
ใช่ใช่ใช่ดูดิ
โอ้
อย่าบอกนี่คือบ้านยาวอุลตร้าแมนอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเราเข้าไปดูดีกว่าไหมว่าบ้านยาวอุลตร้าแมนมีอะไรหรือเปล่าเผื่อมันจะเป็นแหล่งกบดานของสัตว์ประหลาดหรือเปล่าก็ไม่รู้ทุกคน
โอ้ ไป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 
มันจะมีอะไรหรือเปล่าอยู่ข้างในนะครับทุกคนเฮ้ยอย่าเพิ่งเข้าไปดิใจเย็นโอ้โหเอาเข้าไปแล้ว <laughs> เฮ้ยมันมีประตูอยู่ตรงนี้ทุกคนดูดิ
เอ๊ะ เอา คืออะไรอ่ะโอ้โห
มีประตูด้วย โอ้ประตูแบบดูอย่างน่ากลัวทุกคนดูดิ
ดูดิโหสนิมขึ้น
ดูซอมซ่อมากเลยทุกคนโอเค
อันนี้คืออะไรอ่ะ
โอ้โหอันนี้คือเราต้องโดดไปฝั่งนู้นเหรอนี่ไงตรงนู้นคือทางไปเหน่ง
โอ๊ย และอันสุดท้ายนี่มันต้องเป็นอะไรอ่ะ
ไหนไหนไหน
ไม่หมายถึงไอ้ด่านสุดท้ายมันต้องคืออะไรอ่ะ
ไหนด่านสุดท้ายไหนอะ
ไม่หมายถึงแบบ
อะไรด่านสุดท้ายคืออะไรไม่เข้าใจ
หมายถึงสุดนี่มันจะมีอะไร
คือเราเพิ่งเข้ามาด่านแรกแล้วทำไมไปมองถึงด่านสุดท้ายเลยอะ
เอา ไม่แค่สงสัยว่าด่านสุดท้ายมันจะเจออะไร
อ๋อ แล้วด่านสุดท้ายคือด่านที่เท่าไหร่อ่ะ
ไม่รู้
เอ้าแล้วด่านสุดท้ายเรารู้ได้ไงว่ามีด่านสุดท้ายโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปต่อเลยดีกว่านะครับทุกคนนะไปเลยโดดไปแล้วก็โดดมาฝั่งนี้นี่โอเครีบตามมารีบตามมา
โอ๊ย โอเค
แล้วไปทำอะไรให้ไฟลุกเนี่ยโอ้โหหัวร้อนเหรอเราอะ
เดี๋ยว
<laughs> เร็วเร็วเร็วรีบตามมารีบตายเถอะ
ย่า ย่าย่าย่า
โอเค
เอ้
ไปเรียบร้อยนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปต่อนะครับในนี้มันน่าจะมีอะไรสักอย่างหรือเปล่า
ย ข้างในมันมีอะไรอ่ะ
ฮะ
อ้าวอันนี้ตัน
อันนี้ตันน่าจะเป็นเขาวงกตหรือเปล่าทุกคนอันนี้ผมไม่รู้อะลองตามทางไปเรื่อยระวังไว้นะเผื่อมีอะไรแปลกๆหรือเปล่าต้องระวังไว้ทุกคนเผื่อมันมีตัวอะไรสักอย่างแบบดักรอเราอยู่อะไรแบบนี้เอ้ยฝนตกให้ตายเถอะโอ้โห
โอ้ เร็ว
เฮ้ยที่ตรงนี้ไม่ได้มีที่กันฝนให้ตายเถอะ
เร็วเดี๋ยวเปียก โห
โอ้โห
เอ๊ะ
โอเคโอเคเดี๋ยวเราค่อยๆไปนะครับทุกคนเผื่อมันจะมีอะไรอยู่ข้างในเฮ้ยมีอะไรอะ
เอ๊ะ คืออะไรอ่ะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวใจะเย็น
เฮ้ยเข้ามาเจออะไรทุกคนดูดิเหมือนเราจะเจอชุดนะครับทุกคนแล้วก็เจอดาบด้วยแต่ตอนนี้ฝนมันตกอ่ะเดี๋ยวเราหาที่นอนก่อนดีไหม
โอ้ โอเคโอเค
นี่ทุกคนตรงนี้มันมีชุดแล้วก็อาวุธนะครับทุกคนเดี๋ยวเราเอาอาวุธมาดูหน่อยดิ
โอ้ชุดน่าสงสัยมากใส่ได้เหรอ
โอ้ ชุดเอ้ยเดี๋ยวชุดดีปะ
อุ้ย
ลองใส่ดูลองใส่ดู
ดีดีดีดูดิ
นี่ โอ้
ดูสีมันดิโคตรเท่
มันเป็นชุดหลากสีนะครับทุกคนแล้วก็มีเกาะอยู่ประมาณ5เกาะนะครับทุกคนน่าจะเป็นชุดที่ดีอยู่นะเนี่ย
อะ
แล้วเขาให้ชุดเรามาเพื่ออะไรอ่ะ
นั่นสิ
ไม่เห็นจะมีตัวอะไรให้เราสู้เลยทุกคนอันนี้มันก็แค่เขาวงกตธรรมดาแล้วก็ต้องมีทางออกทุกคน
ใช่ เนี่ย จึ๊บ
เอาตามมาหนิงตามมาทางนี้ทางนี้ทางออก
โอเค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 
เฮ้ยดูในตู้นี่เผื่อมีอะไร
มีอะไรปะ
ไม่มีอะไรเลยแล้วหนิงมีอาหารปะ
มีอาหารได้ไหม เออ
โอเคเอาอาหารไปอาหารไปดิพี่เอามาพอดีเลย
หมดแล้วอ่ะ โอ้แจ่มโอ้ยเนื้อกระต่าย
โอเค อุ้ยเหมือนเราจะต้องเดินกลับไปเองนะครับทุกคนถ้าเราเดินกลับไปที่เดิมนี่มันต้องเสี่ยงลาวาไงโอเคเราต้องเดินกลับมาฝั่งนี้เฮ้ยเหมือนจะมีดูดิ
อ๋อ เฮ้ย เขาใจด
เฮ้ยอันีนี้บ้านซูเปอร์แมนว่ะบ้านยาวซูเปอร์แมนเลเวล 10,000 ว่ะทุกคน
ใช่เหรอ
เฮ้ยใช่ปะเนี่ยดูดิเป็นบ้านเพชรซะด้วยบ้านไม่ใช่ซูเปอร์แมนอุลตร้าแมน
ไหนไหนไหนอุลตร้าแมน โอ้ อุลตร้า
โอเคโอเคโอเค
เออ
ไปเลยไปเลยไปเลย
ปะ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 
โอ้โห
เดี๋ยวคืออะไรอ่ะ
เดี๋ยว อันนี้มันคงเป็นพลังงานบางอย่างก็เป็นได้ทุกคน
เฮ้ยนี่มันผี
ไม่นะ
ต้นไม้โอ้ยนี่ดู
โอเคอะไรโอ้โหตรงนี้ก็มี
มีนี่ด้วย นี่มัน
ไม่ได้
โอ้ยน่ากลัว
โอ้อันนี้น่าจะเป็นโอ้โหดูดิแต่เราต้องเข้าไปดูข้างในนะครับเผื่อมีแบบรังของสัตว์ประหลาดนะครับทุกคนเราจะไม่ยอมให้หมู่บ้านเรากลายเป็นแบบรังของสัตว์ประหลาดนะครับทุกคนนะ
โอ้ ใช่
ไปเข้าไปดูอุ้ยในนี้เหมือนจะเป็นบ้านคนเหรอ
โอ้ โห โอ้โหห้องเก็บตัวเต็มเลย
มีตู้เสื้อผ้ามีอะไรสักอย่างด้วยทุกคนแล้วก็มีเตียงนอนโอเคเซฟเตียงนอนในบ้านไม่ได้
ไม่ได้อันนี้นอนไม่ได้
เฮ้ยไอ้นี้นอนไม่ได้วะทุกคน
อ๋อโอ้โหดูสิเสื้อผ้าเต็มไปหมดเลย
โอ้โห ใช่โอ้โห
เขาให้ใครวะเนี่ย
มันน่าจะเป็นบ้านของคนรวยหรือบ้านใครสักคนหรือเปล่าทุกคนแล้วก็อันนี้มีตู้เซฟอ่ะเด็ง
โอ้ ใจมาก
ดูกดตู้เซฟก่อนปุ๊บเฮ้ยเหมือนมันจะมีอะไรสักอย่างทุกคน
คืออะไรอ่ะ
อะไรอะเดี๋ยวดิเฮ้ยมีทางไปต่อว่ะเป็นเขาวงกตเหรอ
นะ โอ้ โอ้มีทอง
เฮ้ยอะไรอะปีศาจกิกกี้ทุกคน
อะไรคือปีศาจกิกกี้
ปีศาจกิกกี้เฮ้ยปีศาจกิกกี้คือลูกน้องไงตีมันตีมันเองตีมันโอ้ยโอ้ย
จ้า จ้านี่แน่ โอ้ยโอ้ยมีเสียวมีเสียวมีเสียว
นึกว่าจะเก่ง save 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 เฮ้ยแต่มันตีแรงว่ะ
กันตายก่อนใช่เหรอ
แต่พี่ว่ามันตีแรงมากเลยอ่ะ
ใช่เหรอโอ้โห
ใช่โอ้โหลดเลือดเยอะมากอ่ะ
แล้วกิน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 
กินก่อนกินก่อนแล้วก็โอ้โห
เราต้องไปตรงนี้เหรอ
อันนี้เป็นทางโดดเข้าไปว่ะทุกคนแล้วก็โดดไปโอเคแล้วก็ตรงนี้โอเคแล้วก็ตรงนี้ถึงปะโอเคถึงโย
โอ้ ย่า
แล้วก็ตรงนี้โอ้ยโอ้ยไปเดิน
ย่าย่า
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวปีศาจกิกกี้ปีศาจกิกกี้มันดักอยู่หน้าปีศาจกิกกี้มันดักอยู่หน้า
โอ้โห เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นลูกพี่
ไม่ได้ ไม่จะตายแล้ว <laughs> ไม่ทุกคนเรากำลังจะตาย
ไม่น่ากิน
เดี๋ยวกินอะไรเรามันยังกินไม่ได้เอ้ยตายอ่ะโอเคโดนไปก็ได้ทุกคนไม่เป็นไรโดนไปก็ได้วะ
อุ้ย อุ้ย
โอ้โหเอ้ย
อุ้ย
ไปเลยเด็กไปเลยเลย
ตอนนี้กำลังจ้องตากับเขาอยู่
ไปเลย <laughs> จ้องตายเหรอโอ้ยเลยโอเค
ย่า
โดนไปแล้วตีโดนไปแล้วตี
นี่แน่นี่แน่ตกเรามาไปดินี่โอ้ยโอ้ย
โดนไปแล้วตี ตีไว้ตกตีมาตก โอ้ยตีแรงตีแรงใช้ได้โอเค โอเคตีมันตีมันตีมัน
นี่
โคตรแรงโอ้โหทุกคน
โอ้ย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 ทำไมมันเป็นหน้าเป็นอย่างนั้นัอ่ะ
อันนี้อะไรบอสเหรอห วหน้าปีศาจกิกกี้
โอ้ยน่ากลัว
นี่แหละนี่แหละตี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 ไป
น่ากลัว โอ้
โอเคมันก็ไม่ได้เก่งนี่หว่าทุกคนได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ทุกคนนะโอเคแล้วก็
ย โอ้ ยำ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 โอเคโอเคโอเค
เหมือนเราจะได้คันโยกมานะครับทุกคน
โอ้ได้คันโยกไม่ได้เหรอ
ใช่ใช่ใช่ได้คันโยกมา
อ๋อโอเคโอเคโอเค
แป๊บหนึ่งนะโอเคเดี๋ยวขอ save ก่อนโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยดีกว่านะครับทุกคนนะ
ไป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 
โอเคตรงนี้โอ้โห
โอ้
ดันโดดแบบตกโลกเลยทุกคนอย่าพลาดนะดิ่งนะตกโลกตายเลยนะเว้ย
โอเค
โอเคโดดไปโดดไปนี่โอเคเป็นด่านโดดง่ายๆนะครับทุกคนมันก็ไม่ได้ยากเลยมากชิวๆชิวๆ
ย่า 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 โอ้ยเออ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 
แต่อย่างน้อยเราก็เจอแหล่งกบดานของสัตว์ประหลาดแล้วทุกคนนะเราต้องกำจัดให้หมดเว้ย
ใช่ ใช่
โอเคแล้วก็โดดไปโอเคแล้วก็โดดไปโอเค
ย่า ย่าโอ้ยเสียวขา
ได้แล้ว save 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 เลย
ย่า
save เลยโอเคนี่ไง
เสียวขา
อ๋อตรงนี้นี่เองที่เราต้องเอาคันโยกมาวางติดเข้าไปเลยโอเคแล้วก็ไปต่อนะครับทุกคนในนี้มีอะไรหรือเปล่าเฮ้ย
ไปแล้วไปแล้วข้างในมีอะไรเนี่ยโอ้
ใครเนี่ยปีศาจยอดมนุษย์เหรอ
นี่แน่
โอเคปีศาจยอดมนุษย์มาทุกคน
ย่าอย่าฆ่าผม
ตีมาเลยตีมาตีมาเลยนี่แหละยอดมนุษย์เหรอเป็นยอดมนุษย์แท้แต่ดันกลายเป็นปีศาจเฉยเลยแกเนี่ย
นี่เอาอย่า นี่แน่โอ้ยโอ้ยจะตายแล้วเดี๋ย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 ว
ตีไปตีไปเด้ง ฟาดเข้าไป ฟาดเข้าไป
นี่จะตายแล้วนี่แน่
จะตายแล้วจะตายแล้วโอ้ยโอ้ยเจ็บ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 
มาดิมาดิมาดิคิดว่าเจ๋งเหรอ
สวยตีมาตีมาตีมานี่แหละ
จะตายแล้ว อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวตายอีกนิดเดียวตาย
นี่แหละนี่แหละ นี่แหละโอ้ยมันเจ็บเจ็บเจ็บโอ้โหจะตายแล้วจะตายแล้วไม่ได้ไม่
โอ้ยอีกนิดเดียวตายแล้ว
เอาไปก่อน โอเคเอาไปก่อน
ย่า
โอเคตีมาเด้งเดี๋ยวพี่ช่วยเองนี่แหละแกจะทำเหรอแกทำหนิงเหรอฮะนี่แหละนี่แหละนี่แหละจะตายแล้วไปตีมาตีมัน
ช่วยด้วย มาผัดกันแทงผัดกันแทงเร็วกิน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 
โอเคโอเคโอเคจะตายแล้ว นี่แหละนี่แหละ โอ้ยไม่ไหวว่ะทุกคนมันเก่งเกินไปนี่แหละนี่แหละ
โอ้ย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 อีกทีนึงอีกทีนึงวืด
นี่แหละนี่แหละ เฮ้ย
โหย
ตายโอเคปีศาจยอดมนุษย์ก็หลอนนึกว่าจะเก่งให้ตายเถอะโดเอ้ยอุ้ยทุกคนเราผ่านแล้ว
ใช่ อย่างวืด
โอเคไปทุกคนเดี๋ยวเราต้องไปต่อนะครับทุกคนโอ้โห
มา นะโอ้โห
ดูข้างหน้าเราดิเอาไอ้ตัวนี้มันสองตัวนี้มันตกลงไปแล้วโอเคดูข้างหน้าเราสิเด้ง
เอ้า โอ้โห
ปีศาจคนยักษ์เหรอแกดูดิ
โอ้ my god
มันตัวใหญ่เกินไปหรือเปล่าวะเนี่ย
โอ้ย ดูกางเกงมัน
โอ้โห เกินไปทุกคนเกินไปเราจะไหวหรือเปล่าทุกคนแต่เราต้องแวะตรงนี้ก่อน save ก่อน
โอ้ย เขาจะไม่จับเราโยนกินเหรอ
save ก่อน ใช่ผมกลัวอยู่เดี๋ยวโอ้โหตัวโคตรใหญ่เลยโอเคไอตัวนี้ตายละ
แล้วนี่คืออะไรอ่ะ
ปุ๊บแล้วก็
ไอในแท่นอ่ะในแท่นคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนะน่าจะเป็นยาขยายร่างหรือยังไงสักอย่างเราน่าจะกลายเป็นอุลตร้าแมนแล้วก็ไปสู้กับสัตว์ประหลาดตัวยักษ์หรือเปล่าเน่ง
อ๋อไม่รู้ฮะ
เฮ้ยแต่ลองเข้าไปดูแล้วก็กดนะเหมือนวิ่งไปดิวิ่งไปดิเราก็กดนะเฮ้ยวิ่งไปดิไปดิไปดิเลย
ไหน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 โอเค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  ยำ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 
วันนี้จะสัตว์ประหลาดจะกดดูฟืบอุ้ยจะตัวใหญ่แล้วดูดิเด้ง
นะ โอ้โอ้ย
โอ้แล้วตัวใหญ่ทั้งสัตว์ประหลาดเลยนี่ฟาดดิฟาดดิ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว
ฟาดเลยฟาดเลยเด้ง
เดี๋ยว
นี่ฟาดบ้าน
แป๊บนึงบัก
ลุยเลยเด้งเข้าบ้านนี่แน่
นี่ นี่เราจะตี
เข้าไปเลย
นี่แน่
นี่แน่นี่แน่เดี๋ยวตีไม่โดน
นี่โอ้ยตีไม่โดนนี่แน่
ตีไม่โดนโอ้โหตัวมันใหญ่เกินไปนี่แหละ
นี่
สวยตี
นี่
ตีตี
แน่สัตว์ประหลาดหมดฤทธิ์แล้วเหรอฮ่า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 
สวย มันทำอะไรเราไม่ได้ทุกคน นี่แน่ตัวใหญ่สเปล่านะแกเนี่ยนี่แน่นี่แน่
นี่
โอ้โห
โอ้โหโอ้โห
เราคนยักษ์ลุมนะครับทุกคนนี่แน่นี่แน่ตีเข้าไปตีเข้าไป
โอ้โห นี่ นี่ นี่นะ
แหลกนิดนึงแหลกนิดนึงตี
นี่นี่นะ
ตีตายยังตายยังเด้ง
โอ้ยไม่รู้มันแหลก
โอ้ยโอ้ยโหโคตรแหลกอะทุกคนแหลกกันจัด
โอ้ย นี่นะ นี่นะ
โอเค
เออ
ตีมันเข้าไปเด้งตีมันเข้าไป
เออ นี่แน่
ตีจะตายแล้วเด้งจะตายแล้วนี่แหละ
นี่แน่ นี่แน่
นี่แหละโอเค่
นี่แน
เฮ้ยเหมือนมันจะ drop อะไรสักอย่างมาเน่ง
ใช่เหรอ
เอาดิไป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 โอเค
ไหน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  คืออะไรอ่ะ
อันนี้มันทำให้เรากลับมาเป็นมนุษย์เหมือนเดิมเว้ย
อ๋อใช่เหรอนะ
โอเคโอเคกลับไปก่อนกลับไปก่อนโอเค
ไหนโอ
นี่เห็นปะ
เค
เราก็จะกลับมาเป็นมนุษย์เหมือนเดิมนะครับตัวเล็กเท่าเดิมโอ้โห ดูศพของไอ้สัตว์ประหลาดตัวยักษ์นี่ดิ
ดูที่โคตรใหญ่
ตัวโคตรใหญ่อ่ะโอ้โห
เข้าไปก็ไม่ได้
คือตอนเราตัวโตสัตว์ประหลาดมันทำอะไรเราไม่ได้หรอมั้งไม่รู้ดิอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันอ่ะเอ้ยมันจะมีอะไรอยู่ข้างบนทุกคนอะไรอยู่ข้างบนอ่ะลองดูดิ
น่าจะใช่นะ มีอะไรปะ อันนี้อ่ะ
จุบ
ไหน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 คุณ
คุณดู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  เอ้ยคุณอยู่แป๊บเดียวแป๊บเดียวนี่รอก่อนรอก่อน
คืออะไรอ่ะ
นี่แหละโอ้โห
โอ้
เย้
ว้าว
โคตรเยอะโอ้โห
เก็บก่อนเก็บ
อันนี้น่าจะเป็นสมบัติของสัตว์ประหลาดตัวนี้นะครับผมแร่มนุษย์ต่างดาวของแร่เทพเจ้านี่เองทุกคน
โอ้ my god โอ้ my god เฮ้ยมันมี
เฮ้ยดีดีดี เวลาเราได้กล่องนี้มาด้วยว่ะทุกคนดูดินี่กล่องอ่ะ
โห
โอ้โหกล่องของเทพเจ้าทุกคน
ดี จึ๊บ
โคตรดีเลย
ดีจริงโห
ว้าว โอ้ยคุ้มจริงๆเลยที่มาแบบกำจัดรังสัตว์ประหลาดตัวนี้นะครับทุกคนถ้าเราไม่มากำจัดก่อนเนี่ยไอตัวนี้มันต้องถล่มโลกของเราแน่ๆเลยทุกคนนะมันต้องทำลายเมืองที่แสนรักของเราแน่ๆเลยทุกคนหมู่บ้านของเรามันก็จะจบสิ้นนะครับถ้าเราไม่กำจัดตัวนี้นะครับทุกคนไอ้แดงใจเย็น
ใช่ ใช่ ฮะ
ตกใจหมดได้ตายเถอะเดี๋ยวมันสัตว์ประหลาดมันเกิดมาดูเอ้ยโอเคทุกคนตอนนี้เราก็ได้ช่วยหมู่บ้านเราแล้วนะครับทุกคนนะเราก็ได้ช่วยโลกแล้วนะครับทุกคนตอนนี้เราก็เป็นซูเปอร์ฮีโร่ครับผมอุลตร้าแมนนะครับทุกคน
นี่ ไปอุลตร้าแมน
โอเคสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราขอไว้แค่นี้ก่อนละกันไว้เจอใหม่คลิปหน้านะใครชอบก็เริ่มกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยเดี๋ยวเราจะตัวใหญ่แล้วเดินกลับบ้าน
นี่ไป
นี่เด็กตามมา
ไอ้จุ๊บยังไง
โอ้ยดูดิ
บ้านอยู่ไหน
เก้ตัวเท่าเราเลย
แต่โอ้โห
ดูดิโอ้โห
โห
เก้
ตัวเท่ากันเลยด้วยดิ
ตัวเท่ากันเลยตัวเราใหญ่กว่าบ้านเด็กๆอย่าไปเหยียบหลังคาเดี๋ยวพัง
เหยียบหลังคาพังย่า
โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้พวกพี่สองคนขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้
เอ้ย เอ้ย
bye bye นะครับทุกคนเย
อย่าไปใกล้ป้อม้ตำรวจนะเดี๋ยวโดนจับ
เดี๋ยวโดนจับมันจับเราอะไรไม่ได้หรอกนะเราตัวใหญ่
<laughs>